เอ้ยจะจะต้องเอาจะปะเนี่ยเดี๋ยวลุงใส่นี่เป็นไงผมเสร็จบุริมเก่าเออนี่เป็นไงเจอเจอฝ่ามือเปล่าเออไอ้กระจอกไม่กล้าเห็นป่ะเออนี่ไอ้เหี้ยเอาจริง อย่างงี้ต่อเฮ้ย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  เดี๋ยวนี่คือจังหวะที่พอดีที่สุด นี่เป็นไงตามนัดไว้โอ้โหเชี่ยไฟมันแยงตาเนี่ยปิดแป๊บอันนี้วิชาแยกนะอ้าวแค่วิชาหายตัวอืมโอ้โหโลโก้มันคันคอ นี่ผลักอกนิดนึงนี่โลโก้ขึ้นเลยโอ้โหแบบโอ้โหเข้าด้วยครับผมเป็นไงชิงถ้วยเลย ไอ้เชี่ยแม่งโคตรโคตรพอดีอ่ะเออบอกเลยจ่อจ่อนี่แหละนี่เป็นไงเห็นปะนี่สเต็ปลุงอือเจ้าเจ้าไอ้ไอ้อีกรอบอีกรอบนี่เตะซ้ายเออนี่แปะมือตามที่นัดไว้แบบนี้ต้องใช้ไม้ใช้กระบองโอ้โหโอ้โหอืมเออเชี่ยเกือบโดนตาเจ้าเจ้านี่นี่นี่เป็นไงเออตบไปทีนึงอือ นี่ต้องเก๊กหน่อยทุกคนพอดีไม่มีลูกศิษย์เอ้ยอีกรอบอีกรอบเออฟันอะไรเนี่ยเออนี่เหวี่ยงไปมั่วมันเผลอโดนไปเองอ่ะไม่ไม่ได้ตั้งใจโอ้เจ้าจังใจได้นี่เป็นไงถ้ากระโดดเตะโอ้โหจะโดนไข่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันกังฟูอะไรวะเฮ้ยเนี่ยมันกังฟูอะไรเนี่ยขอลองขอดูรอบไอ้เจ้าไอ้เจ้านี่อีกรอบอีกรอบนี่เป็นไงเตะต่ำมันจะไปโดนเหี้ยอะไรถามหน่อยฮะเฮ้ยมาคลิปต่อไปกัน ส่งพิซซ่าครับเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันชีซ่านี่ว่ะอืมเอาเอาตังไปเจ้ามนุษย์มาของโปรดข้านี่รับของแล้วเก็บด้วยอย่าลืมปิดประตูนะเฮ้ยจบก่อน ไอ้มันเป็นหมาหรือว่าลิงวะทุกคน หมานะซูมดูแป๊บเออน่าจะหมานะทุกคนอืมไปคลิปต่อไปกันไปเร็วมาเร็วก็วันนี้เราเจอลูกจระเข้นะครับผมเออสงสัยแม่มันคงอยู่แถวนี้แหละอืมเราคงต้องรีบไปเฮ้ยอะไรไงมามาแล้วแม่มันมาแล้วทุกคนเฮ้ย โอ้โหน่าจะรู้ชะตากรรมนะ เฮ้ยอะไรวะ ทุกอาชีพย่อมมีการฝึกฝน ดีต้องฟิตหน่อยพอดีเพิ่งรับงานมาเนี่ยเนี่ยซ้อมไว้อย่างอย่างเคยไงเออเอ้ยเยี่ยมไปอะไรวะมันทำอะไรวะเออแบบนี้ถ้ากระชากไงลุงงงอะไรนี่อยู่ยังไงมันต้องต้องต้องฝืนนะทุกคนมันต้องใช้กำลังนิดนึงเนี่ยทุกอาชีพต้องย่อมมีการฝึกฝนนี่ยกยกบรรดามันมันไม่ได้เออนี่ท่าย่องนะเดินปกติมันเสียงดังไงอันนี้ต้องย่องนะทุกคนเอออันนี้เขาเรียกท่าอะไรเนี่ยโอ้โหถ้าแบบถ้าเจอคนเออนี่ทักษะการหมอบหลอกขั้นเทพนี่เวลาเจอไฟเอออืมโอ้โหยากเขาก็ทำอะไร เออยกยกยกปกติมันต้องต้องได้ต้องได้ทั้งร่างกายนะเออกล้ามกล้ามแขนเราต้องมีนะทุกคนนี่เวลาดึงนะทุกคนไอ้เหี้ยคนแก่ขนาดนี้ต้องใช้แรงเยอะด้วยเหรอ เออมันต้องมีท่าทางนะทุกคนที่ถูกต้องอ่าซ้อมวิ่งไว้ก่อนนี่เวลาอุ้มของเออจะได้แบบจะได้มีแรงวิ่งต่อไปไง ดูเป็นทางการนะทุกคน คนมองกันเต็มเลยเออนี่ถ้าถ้าอะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้อย่างกับเข้าลูกเสือทุกคนจำได้เปล่าตอนปหนึ่งเออนี่รอดรอดไปเราต้องรอดกลับด้วย ไอ้เชี่ยแบบ ไม่รู้พูดอะไรวะไปคลิปต่อไปกัน และนี่คือโฆษณาที่คุณดูตอนเด็กอ๋อซีเรียลอันนี้ผมเคยดูอยู่นะทุกคนอ่ะมันเป็นยังไง อืม
รสชาติเหมือนขี้เลยนะ
<laughs>
ขึ้นมาได้ยังไงเหรอฮะอยากรู้จังเลยอ่ะอ๋อมันเคยมีขี้ตกมาจากท้องฟ้านะเหี้ยขี้แล้วก็มีเกย์สองคนนะวิ่งลงมาจากโลกนะมันพูดอย่างไรไม่กล้าจากนั้นไอ้ขี้ที่มันกระโดดลงมาเนี่ยมันก็เลยละลายลงบนลูกข้าวสาลีนะจากนั้นก็กลายเป็นตุ้มเกิดเป็นโกคันเกควาย
อะไรเนี่ย โอ้โห ใครแม่งคนภาควะไอ้เหี้ย
เนสเล่โกขันทำจากขี้ตาไดโนเสาร์ขี้เต่ากระต่ายขี้ฟัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งใครเป็นคนพากวะเฮ้ย
แล้วก็อ้วกอย่างไรก็
คือผมเคยดูนะโฆษณาอันนี้ทุกคนน่าจะเคยอะถ้าแบบอายุแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบอายุยี่สิบขึ้นไปจะจะต้องเคยดูโฆษณาตัวนี้นะทุกคนอ่าโฆษณาซีเรียลเวลาเราจะดูการ์ตูนอ่ะเออมันต้องมีมาคลิปต่อไปกันทุกคนเออคลิปนี้ได้ว้ายซันต้าอู้ โอ้ยเจอพอดีเลยอือซันต้าเอ้ยเจ็บเบาๆนะหนูอือ กลับไปนอนก่อน นี่แหละอืม ตื่นไม่รู้เวลาเวลาเออเก๊กหน่อยเห็นปะบอกแล้วจะตื่นนี่กินคุกกี้รอเลยไม่ต้องแดกเฮ้ย อะไรวะใกล้ปีใหม่แล้วนะทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ มาคลิปต่อไปกันนะทุกคนเออเพื่อเป็นการเสียเวลาอันนี้คนไทยปะเนี่ยทุกคนน่าจะคนไทยนะ
เติมน้ำมันอีกแล้ว ยางหน้าอ่อนจัง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมใครได้ยินเป็นแบบอ่ายังหน้าอ่อนจังถ้าใครที่ได้ยินคำว่ายังหน้าอ่อนจังเนี่ยแสดงว่าคุณนี่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับรถเลยนะทุกคนเอามาฟังต่อไปอืมขอบคุณค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆค่ะถ่ายคลิปเยอะ
อืม
อ่อนจังเติมลมเลยไหม
<laughs> กูว่าแล้วเห็นปะ เออจืดไปดีบึงอือเติมเลย
เติมเลยก็ได้ค่ะสามค่ะ
เออ
สามสอง
โอ้โหต้องใส่อารมณ์นิดนึง <laughs> คือมันแบบพอดีผมเคยไปทำงานที่ช่างอ่าร้านซ่อมรถนะทุกคนก็คำพวกนี้จะได้ยินอยู่บ่อยๆนะอันนี้เขาอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเลยจะฟังเป็นดูผิดเพี้ยนไปนะไอ้มาคลิปต่อไปอันนี้อะไรเนี่ยชื่นใจไหมที่รักโอ้โหอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมท่าดูแปลกๆวะเฮ้ยดูเลย มีขี้ติดมาด้วย มีขี้ติดมาด้วยปะโอ้โหที่ที่รัก
ไอ้มก
อืมลองลองดูหน่อย
เขาบอกว่าถ้าใครกัดถุงอันนี้ทีเดียวขาดอ่ะแสดงว่าฟันไม่ผุ
ยังไง โอ้โหไอ้เหี้ยกัดปะ
เออ
<laughs> จะกัดจริงหรือวะเนี่ย เต็มปากเลย ไอ้เหี้ย ทุกคนดู ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลย โอ้ยเหี้ยมันแกล้งเหี้ยอะไรวะ มามาคลิปต่อไปกันเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อพี่การินขอเมียไปข้างนอกเฮ้ยสวัสดีวัยรุ่นเมกาอืม
ดีแค่ไหนนะครับ
ยังไงพี่
ผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเมียผมโคตรใจดีเลยครับ
เดี๋ยวพี่อ่ะต้องลอง
ง่ายๆเลย
ง่ายๆอยู่พี่
ขอเมียเที่ยว
เอ้ยขอเที่ยวใช่ปะเออแบบ เดินเดินแบบย่องย่อง
เพื่อน
เดินกับเพื่อนด้วยใช่ปะพี่ เออตัวเอง
กูไม่ให้ไป
ด้านกูว่าแล้ว <laughs> เอ้ยอะไร ยังไงต่อพี่ อืมต้องใช้เหตุผลนิดนึงเวลาสู้กับเบียร์อย่าใช้ท่าทางทุกคนต้องต้องใช้คำเออนี่นี่ต้องต่อเอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเฮียแอน ยังไงพี่เอ้ยต้องต้องเอาจะปะเนี่ยเดี๋ยวใส่นี่เป็นไงผมสิทธิ์บุริมเก่าเออนี่เป็นไงเจอเจอฝ่ามือเปล่าเออไอ้กระจอกไม่กล้าเห็นปะเออนี่ไอ้เหี้ยเอาจริง อย่างงี้ต่อเฮ้ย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 อืมต้องใช้อาวุธเอ้ยทำไมต้องใช้อาวุธเนี่ยไม่ใช่สำลักบูลินเนี่ยเอ้ยอืมเอ้ยเป็นไงโอ้โหนี่เจอไปหนึ่งดอกโอ้ยโดดดองๆเลยโอ้ยหนีแล้วหนีแล้วอะไรวะ ยังไงไม่เห็นเก่งเลยอ่ะพี่การินเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาหน่อยป่ะเฮ้ยต้องต้องต้องจัดแล้วพี่เมียใหม่เมียที่ดีคือเมียใหม่ <laughs> โอ้ยคือที่จริงนะทุกคนอ่าแฟนผมก็เป็นนะแบบนี้นะคือแฟนผู้หญิงก็จะไม่ชอบให้ผัวตัวเองเนี่ยไปข้างนอกหรือว่าไปไหนนะทุกคนเวลาไปไหนก็ต้องจากไปด้วยนะเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือผู้ชายที่รักเมีย ทุกคนเห็นอะไรในคลิปนี้ละครเจ็ดเทพผู้พิทักษ์สังเกตดูดีๆอะไรวะต้องว่าต้องเป็น ซี จี แน่เลยผมบอกเลยใช่ปะฮะเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวดู ทุกคนทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ดูความแตกต่างอันนี้ตอนแรกแล้วตอนแล้วลากไอ้แบบเถาวัลย์มันไปไหนอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว ไอเอฟเฟกต์ลืมใส่ ซี จี ช่องเจ็ดมาเนี่ยกูว่าแล้วเออเอานักกลับมาแล้วทีนี้โอ้ยตัดโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างอะไอ้แค่ ซี จี ในเกมแม่งยังดีกว่าเลยยังสวยกว่าด้วยซ้ำอะไรของมึงวะแม่งจากกระหนังอินเดียโอ้โหต้องช่วยคนนี้ด้วยป่ะเนี่ยโอ้ย มันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนช่องเจ็ดก็เหมือนหนังอินเดียแหละไม่อยากพูดเยอะไปคลิปต่อไปกันโอ้โห เชื่อฉันมีแฟนแล้วเชื่อผมไม่ได้ถามต่อไข่ใส่รถทุกคนมาทดสอบความร้อนกันเนี่ยทำไข่ดาวบนหลังคารถทุกคนโอ้โห เฮ้ยไหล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 เฮ้ยเฮ้ย คุณคิดยังไงบ้างครับผม แดกแม่งแล้ว <laughs> อะไรวะที่จริงผมเคยดูแล้วนะคลิปนี้ผมเลยแปลได้แล้วทุกคนเพราะผมเคยแบบมันดูนะเป็นคลิปที่นานแล้วนะทุกคนเฮ้ยเย็ดแค่ไมเคิลโอ้โห ไมเคิลคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ อืมโอ้กำลังดูโทรทัศน์อยู่ ยังไงต่อครับผมอืม โอ้โหเฮ้ยเชี่ย และนี่คือรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดในตอนเด็กอืมเด็ก เอาวิ่งไปไหน อ๋อโดนด้วยตีนี่อีกส่งสายตาพิฆาตหน่อย อ่าอันนี้ผมเคยโดนตอนเด็กบอกตรงน่ากลัวอืม น่ากลัวอยู่และนี่คือวิธีการเอาตัวรอดที่ถูกต้องสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดที่ถูกต้องนะครับผมก่อนอื่นต้องแบบอมน้ำลายไว้ในปากก่อนแล้วก็ค่อยแบบ <laughs> อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้องใช่ปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยหน้าเบ๋อเลยเฮ้ยมีแค่นี้ใช่ปะเนี่ย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปตลกแบบไหนอีกหรือว่าพากย์คลิปอะไรก็ส่งเข้ามาในเพจได้นะทุกคนอันนี้ผมก็หามาจากใน TikTok นะทุกคนก็หามาได้คร่าวๆประมาณนี้นะก็พยายามแบบพากย์ให้มันตลกด้วยนะทุกคนช่วงหลังๆอาจจะทำคลิปที่แบบไม่ใช่เกมแล้วนะใครที่เป็น เอฟ ซี จากเกม อาร์ วี ก็ลองดูคลิปใหม่ๆไปบ้างนะทุกคนผมก็จะเริ่มทำคลิปอะไรใหม่ๆด้วยแล้วนะครับผมก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรแล้วไปละ นี่กูให้พวกมึง